เกิดชิงหมาเกิดอยู่หันละ
เอาไหมเอาไหม
โอ้ย
เพราะว่าโอ้ย อยู่เร็ว
บ่บ่
มึงออกยังไงเฮ้ย
แม่บ่กิน
กินอยู่
กิน
เอาไหมเอาไหม
เอาสอบมาเลย
<laughs> บัวเอามือนั่นแหละ
เอาสอบมา
มือเลยล่ะมือละปอดปากปอดปอด
แปลศพ ว่า
ปอดเอ๊ะ เอาคือเปลี่ยนมันอยู่นี่
Happy birthday to you.
แม่ยายหัวอะไรเขาเห็นเขียวว่อง
เอามือปิดหน้า
ว่าจะเองสิว่า นี่นะ
อ้าว
กูต้องหา
Happy birthday มันทายไปเลยอีหนู
เอายังมาถ่ายวิดีโอ คุณจะเอาไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ต
สุขสันต์วันเกิด
หากบ่เมียนี่
สุขสันต์วันเกิด
หากบ่เมียนี่
โอ้ยกินได้ไหม
จะเกิดก็ให้เกิด
หันร้องห้องไห้
ให้เกิดอย่าชิงหมามาเกิด
ห้
Happy birthday
องไห้ตะกูเพลงนี่
Happy birthday Happy birthday to you.
บื้อ
เว้อ
ตอนเขาบอก โอ้กูเหนื่อยไหล
ไปเลี้ยงงัวได้ผู้ใหญ่เจ้า
หากว่างัวโอ้หากบ่เมีย พ่อ
หักแม่
ไม่ว่าละเมียซื้อ
ทายยำไหม
เอาไปให้เล็กน้อยกินนะ จ้ะ เอามาอย่างเรียน
ตัวที่ไปจอบเบิ่งมันนี่ติ
โอ้บ่ไปดอก
อย่าไปเด้อไปจอบเบิ่งมันบ่นั่นนี่
บ่ไปบ่ไป แม่เจ้าคือผู้ให้เดี๋ยวจะออกกล้องอ่ะ นี่ ทายำไหม
เหนียวว่านั่นเกลียดี
เกม
กูมันเกลียด